อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้การงานปังก้าวกระโดดคือราศี
มังกร นะครับ
ใครก็ได้ ใครก็ได้ดีทั้งนั้น
มีถูกไหม
ราศี มังกรครับ โอ้ พี่ตั๊กตอบตัวเองด้วยนะครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ การงานปังก้าวกระโดด เรื่องดีครับ การงานปังเนี่ยมันแปลว่าดีมากนะราศีมังกรเมื่อวันที่14พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดาวพฤษฎีโคจรทับเรือนชะตาแปลว่ากุศลผลบุญนำพาถึงตนดาวเจ้าเรือนกัมมะคือการงานคือพระศุกร์โคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีในราศีตุลเรือนกัมมะ ดาวเนี้ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและโคจรเข้าเรือนการงาน เกษตรแปลว่าของตนได้งานเป็นของตนความมั่นคงเป็นของตนในเรื่องงานเด่นชัด แปลว่าสมัครงานได้งานแปลว่ามีงานอยู่แล้วมีงานเพิ่มแปลว่างานที่เคยหายงานนั้นกลับคืนมาแปลว่าดีส่งท้ายปีเก่าเด่นชัดแบบปังนะครับก็ขอให้มีพลังกับชาวราศีมังกรทุกคนนะครับ คิดดีทำดี พูดดีและมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจคุณจะสำเร็จสมปรารถนาครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้การงานปังก้าวกระโดดได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ